หมูกรอบหมูกรอบเหรอนี่ อันนี้ก็คือ โอท็อปนะคะ โอท็อปมาค่ะ ดูชื่อไว้เดี๋ยวเผื่อได้โทรสั่งนะคะ มีออนไลน์หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดู อันนี้เขาซื้อมา เราไม่ได้ไปซื้อเองนะจ๊ะนี่ อันคือก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บแล้วมีหมูกรอบด้วยนะ อันนี้คือน้ำสำหรับใส่ อ๋อ เทน้ำลงไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เทน้ำลงไปก่อน โอ้ยจับโอ้ยจับ ไม่ได้กินนานแล้วอร่อยมัน นี่เต้าหู้เต้าหู้ ใส่น้ำเยอะไปเค็ม ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ มากินก๋วยจั๊บด้วยกันเลย ไลฟ์สดไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้ เบื่อที่จะเล่นแล้วนะ สัญญาณมันไม่ดี ก็กินลงไป แล้วแต่ อันนี้เป็นของโอท็อปนะคะ ทำไป เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยจะมีอะไรใส่เป็นกล่องๆ บ้านตลาดหลวง แต่หมูกรอบก็อร่อยนะจ๊ะ อันนี้ไม่ค่อยได้มีคนทำขายนะคะเนี่ยก๋วยจั๊บมาแต่ก่อนนี้กินบ่อย มีคนเขาเห็น สมัยนี้ไม่ค่อยมี ต้องหาเป็นบางเจ้า อร่อยอร่อยอร่อยนะเพื่อนๆมากินนะคะแล้ว ขอบคุณนะคะคนที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ จะพยายามจนถึงที่สุด ว่าว่าเมื่อไหร่ ที่เขาจะ ยูทูบไม่รู้เราทำไม่เป็น เราก็พยายามเต็มที่นะจ๊ะ เพื่อเราจะได้เอาเงินออกมาใช้ แต่ยังไม่ได้ไม่รู้ทำไง เราก็ไม่ถามใครแล้วปวดหัว รอจนกว่านะ มันจะได้เองเมื่อเราไม่เข้าใจบอกมาก็ทำไม่ได้เราไม่รู้เรื่อง ขี้เกียจคิดปวดหัว ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปกินต่อเดี๋ยวมันหก ใครไปชมก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครชอบกินเหมือนกับเจ้าบางก็ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าให้ร่ำรวย เฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย